อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในแบบ Ultimate Tower Defense นะครับผมอ่าซึ่งคลิปนี้นะครับ พี่ก็จะมารีวิวตัวละครใหม่ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับผมเออซึ่งทั้ง สี่ ตัวก็จะหน้าตาแบบนี้แอบไม่ใช่นะครับผมอันนี้ต่างหากนะครับผมอ่าแน่นอนครับว่าทั้ง สี่ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวละครใหม่ที่มาจากวันพีนั่นเองนะครับตัวแรกนะครับจะเป็นอาคาอินุตัวที่ สอง จะเป็นคิซารุตัวที่ สาม จะเป็นคุซันตัวที่ สี่ จะเป็นฟูจิโทระเนาะแน่นอนครับว่าพี่ยังหาฟูจิโทระไม่ได้ แล้วก็อีก สอง ตัวข้างหน้าเนี่ยเออพี่ก็ไม่มีเหมือนกันไอคิซารุกับไอเจ้าอาคาอินุถ้าใครมีนะครับเอามาให้พี่รีวิวได้เนาะเออแต่ฟูจิโทระพี่เพิ่งไปยืมน้องมาคนหนึ่งเนาะก็คือคนนี้นะครับก็ขอบคุณด้วยละกันนะครับผมอืมก็ง่ายๆนะครับ ใครมีสองตัวข้างหน้านะครับผมก็ขอยืมรีวิวหน่อยแล้วกันนะครับอืมและแน่นอนครับว่าเราก็คงไม่ได้ทิ้งไอ้เจ้าสองตัวข้างหน้าไปเนาะเดี๋ยวเรามาอธิบายนะครับผมว่าเออเฮ้ยสองตัวข้างหน้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะซึ่งแน่นอนครับว่าอันนี้ก็จะเป็นวิกิพีเดียของทางเกมเนาะที่ทำขึ้นมานะครับน้องสามารถพิมพ์ Ultimate Tower Defense แล้วก็วิกิได้เลยนะครับผมแน่นอนครับว่าเจ้าอาคาอินุนะครับมีความสามารถพิเศษนะครับตีติดสถานะ burn burn นะครับผมเอ่อก็คือแบบเลือดไหลนะเออซึ่ง แน่นอนครับว่าตัวเนี้ยมันจะดีมากๆเลยเนาะเพราะว่าอะไรนะครับผมเห็นไหมตีนะครับจะมีไอ้ที่ที่เป็นแบบเหมือนลาวาแช่ตรงพื้นไว้นะครับและมอนมาเหยียบเนี่ยจะตีติดสถานะนั่นเองนะครับ จะพูดว่าตีติดสถานะไม่ได้มันจะติดสถานะนั่นเองนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับตัวละครที่แบบวางพื้นอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีนะครับผมส่วนใหญ่ต้องตีนะถ้าไม่ทันเงี้ยเจอมอนวิ่งเร็วๆหน่อยเนี่ยมันก็ไม่ติดแล้วสถานะนะครับผมเอออันเนี้ยเลยเหมือนแก้ข้อเสียตรงนั้นนะครับแน่นอนครับว่าอาคาอินุเนี่ยครับผมถ้าอัพ max แล้วเนี่ย damage ถึง ห้าหมื่น เลยนะคนดูแล้วก็ตีอยู่แค่ สองจุดเก้า เองนะครับอ่าส่วนในการวางเงินนะครับโดยรวมเนี่ยถือว่าวางค่อนข้างถูกนะครับผมระยะเนี่ยก็อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ก็ถือว่า ระดับกลางๆเลยนะครับผมก็ถือว่าใกล้อะสำหรับพี่นะครับผม พี่คิดว่าโอเคอะอืมเพราะว่ามันก็แค่วางดักอะวางตรงไหนก็ได้อะวางดักอะ เออวางดักเดี๋ยวพวก monster มันก็วิ่งไปเหยียบเองนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้ต่อมาครับเจ้าคิซารุนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าคิซารุนะครับจะไม่มีตีติดสถานะอะไรเนาะเออเท่าที่ดูตรงภาพนะอ่ะก็แน่นอนครับว่าตัวนี้ก็อารมณ์แบบตัวตี damage เฉยๆนะครับผมอ่ะก็จะมี damage ที่ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับ ตีเนี่ยอยู่ประมาณ สี่จุดสาม ก็ถือว่าตีค่อนข้างนานนะแล้วก็วางโดยรวมนะครับก็ไม่ได้แพงมากนะครับผมส่วนระยะเนี่ยค่อนข้างไกลเนาะสี่สิบห้านะครับผมซึ่งในรูปเนี่ยดูแล้วเหมือนจะตีติด L แอล อี นะตีเป็น แอล อี อ่ะเออแต่เท่าที่ไปถามน้องๆมาน้องๆบอกมันตีตัวเดียวนะพี่ซึ่งอันเนี้ยพี่คิดว่านะ แอล อี อาจจะวงเล็กก็ได้แล้วมอนมันวิ่งห่างๆกันหน่อยอะไรเงี้ยนะซึ่งอันนี้พี่ก็ไม่ไม่ชัวร์นะครับผมใครรู้ก็มาเม้นบอกได้นะส่วนตัวที่เหลือนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวอยู่แล้วเนาะแต่พี่ก็ขอพูดไว้ก่อนนะเออว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเจ้าฟูจิโทระนั่นเองนะครับผมอ่าตัวนี้เนาะอัพ max เนี่ยโอ้โหตัว damage ใหม่เลยนะ ดูดูดู สองแสนแปดนะครับผมอืม แล้วก็ใช้เงินโดยรวมเนี่ยถือว่าแพงนะแพงเลยนะครับผมแต่ก็มันมีที่แพงกว่าแหละเออแต่มันก็ถือว่าแพงใช้ได้นะครับแล้วก็วินาทีที่ตีเนี่ยอันเนี้ย คือพี่ตกใจมากเก้าวิ ไอเชี่ยเก้าวิแม่งโคตรนานแล้วระยะแค่สามสิบห้านะคือน้อยมาก พี่คิดว่ามันควรจะเท่าๆกับคิซารุอะเออแต่ยังว่านะถ้ามันเท่ามันก็ ไม่ใช่ ultimate แล้วล่ะ <laughs> จริงไหมเออก็ประมาณนี้ละกันนะครับเออเพราะตัวนี้เดี๋ยวเรารีวิวอยู่แล้วต่อมาเจ้าคุซันนะครับผมอ่าถ้าเราเห็นเราจะเห็นอยู่แล้วเนาะว่าคุซันตีติดสถานะนะครับผมจะมีอะไรน้ำแข็งก็เลือดไหลเว้ยโอ้โหตีติดสองสถานะมีตัวไหนบ้างที่ตีติดสถานะมีเยอะเลยนะครับผมหยอกๆก็จะมีเจ้าโทโดอีกตัวหนึ่งเนาะที่ตีสถานะเนาะตัวเนี้ยอารมณ์เหมือนแบบว่าเออมาแทนโทโดเปล่าอ่าเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับแต่ damage นะครับผมจะอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับวินาทีที่ตี สามจุดสาม เนาะเออส่วนเงินนะครับก็โดยรวมก็ถือว่า ก็แพงใช้ได้นะ แล้วก็ถ้า หักเงินมาแล้วนะครับผมหรือเอ่อใช้นิสัยที่มันลดเงินอ่ะก็ถือว่าตัวนี้วางเปิดได้เหมือนกันนะครับเอาแบบบูมาวางปุ๊บแล้วก็วางเปิดได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าไม่หักเงินมาหรือไม่ได้ลดเงินมาเนี่ยอาจจะวางเปิดไม่ได้นะครับผมแต่โดยรวมเนี่ยถ้าวางเปิดก็ไม่ค่อย work นะครับเพราะมันตีเกือบห้าวินะครับผมระยะนะครับสิบห้าเนาะระยะเดียวตลอดนะครับ damage ก็โอเคแหละนะมันแรงกว่าโทโดพอสมควรนะครับก็ประมาณนี้นะทั้งหมดสี่ตัวนะครับผมแบบคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราพาไปรีวิวเจ้าสองตัวนี้ดีกว่าเนาะรอบนี้พี่จะไม่เอาเจ้าโทโดไปนะครับเจ้าหนวดดำไปแล้วก็เอาบังกรสองตัวมารีด damage มันเนาะซึ่งพี่อาจจะเล่นเจ้าด่านข้างล่างนี้นะนี่ลองท้ายนะครับผม อ่ะไปเลย มาดูกันนะครับว่าจะรอดหรือร่วง อ่ะโอเคเข้ามาแล้วนะครับผมอ่ะพี่ก็เปลี่ยนเป็นโทโดนะคนดูหนวดขาวไอ้หนวดดำเหมือนจะไม่ไหวแฮะนะครับผม อืม ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับผมกับสำหรับทีมนี้นะ เออ พี่เอาโทโดมาวางดักไว้นี่ก่อนนะครับอืมแล้วเดี๋ยวเจ้าฟูจิโทระเนี่ยเราจะเอามา spam damage เพื่อเคลียร์มอนชุดหลังให้หลุดที่หลุดนะครับ อืม แล้วก็พยายามอัพบูมาให้เต็มเลยนะครับช่วงแรกๆเนาะ เพราะช่วงแรกๆเนี่ย ถ้าไอ้เจ้าโทโดมันตีโดนทุกตัวเว้ยมันจะเป็นอะไรที่แบบโคตรสบายนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา spam skill ไอ้เจ้าใส่ ใส่มอนอุ้ยโดน ตีไม่เข้าเลยเหรอ เหลือเลือดเลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย เป็นเป็นแสนนะคนดูเป็นแสนนะ อืม แล้วก็วางไอ้เจ้า อาโงคิจินะครับผม หรือเจ้าคูซังนั่นเองนะ พี่ขออนุญาตอ่า อัพอีกตัวหนึ่งปุ๊บอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาสแปมไอ้เจ้าฟูจิโทระกันดีกว่านะครับผม อ่ามันวางได้สองตัวนะเจ้าฟูจิโทระนะครับผม อ่าก็อันนี้อยู่ที่ความฉมังของแต่ละคนแล้วกันนะ อ่า บางคนอาจจะถนัดวาง ทีละตัวนะบางคนอาจจะถนัดวางทีละสองนะครับผมซึ่งพอเอ่อ ชุดสอง ชุดสามเราเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ได้เรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวมอนมันมาจะเลือดเหลือน้อยเรื่อยๆนะครับผม พี่ลืมดูว่าชุดนี้แม่งเลือดเยอะนี่หว่า ชิบหายละ เอ้าหลอดเฉย <laughs> เอออ่ะเดี๋ยวไอ้พวกข้างหน้ามันจะไหวเองครับถ้าน้องเริ่มแบบ อัพไอ้เจ้าคูซันจนเต็มนะ แล้วก็อ่า skill มังกรต้องใช้งานนะครับผมอันนี้เผื่อแบบใครอยากลอง test แผนนี้ไง จริงจริงๆไม่ไม่แนะนำนะครับผมเหนื่อยครับเหนื่อยอย่าไปเล่นนะ เออ เรามาอัดคลิปเฉยๆเราเลยทำอย่างนี้นะครับ โอเคพี่พยายามให้มันเหลือเลนเดียวเนาะเราค่อยอัพ เออแล้วค่อยให้ฟูจิโทระตีนะอันนี้พี่แนะนำนะครับ เพราะว่าฟูจิโทระเนี่ยเวลามันทำ damage อ่ะมันไม่ได้ล็อกเป็นตัวเว้ยมันแบบลงพื้นอ่ะมันจะนับ skill ที่อุกกาบาตมาลงพื้นนะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าฟูจิโทระเนี่ยมันโดนหักเงินเนาะถ้ามันไม่หักเงินเนี่ยมันก็แพงพอสมควรนะสำหรับการอัพตัวหนึ่งนะครับผมแต่พอมันโดนหักเงินไปปุ๊บเนี่ยเออสองตัวรวมกันแล้วแม่งโคตรถูกนะครับแล้วแถม damage เนี่ยตั้งสองแสนห้านะคนดูเออซึ่งสองตัวก็เท่าไหร่ห้าแสนแล้วมาดูเรา buff เข้าไปครับ ล้านสามนะครับผมแล้วล้านสามสองตัวแต่มันตีนานนะต้องบอกก่อนนะครับผมซึ่งมันจะดีก็ต่อเมื่ออ่า เรียกว่าไงอ่ะทีมเรานะครับมีหนืดเยอะๆครับผมแล้วแบบต้องการแบบ เอ เอฟ เค อ่ะเออแต่มันก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะมันต้องมีคนกดมังกรอยู่ตลอดเนาะซึ่ง เอ่อเราสามารถทำได้เนาะถ้าพวกโปรแกรมจำลองนะครับผมแล้วก็ให้มันตั้ง auto กดมังกรเรื่อยๆมันทำได้นะครับ ซึ่งมันก็จะสบายมากเวลาเราฟาร์มนะไม่ต้องมานั่งสแปมหนวดขาวนะครับผม ซึ่งหนวดขาวเนี่ยเราต้องวางขายวางขายด้วยไงเออ บางครั้งอะบางครั้งที่แบบต้องขยับต้องขยับขยับแต่อันเนี้ย damage มันเหลือแหละเออมันไม่ต้องนะครับพี่คิดว่ามันน่าจะ เอ เอฟ เค พอได้อยู่ แต่ต้องกดอ่ะอืม ตุ้ม ส่วนคุซันวางได้ตัวเดียวนะเออถ้าคุซันวางได้สองตัวพี่ว่าแม่งโหดเลย แต่ตัว damage ส่วนใหญ่ก็จะวางได้สองตัวอยู่แล้วนะครับอืมตัว damage แล้วแบบไม่มีเหี้ยอะไรเลย <laughs> คือถ้าติดสถานะ อะไรสักหน่อยอ่ะเออแรงโน้มถ่วงอ่ะไอ้เชี่ยแม่งมีแต่พลังอุกกาบาตฮัลโหล แรงโน้มถ่วงกูอยู่ไหนอะไรเงี้ยใช่ป่ะฟูจิระมันพลัง ใช่ป่าวะแรงโน้มถ่วงใช่ไหมเออ ไม่ใช่ดึงดูดใช่ไหมนั่นดึงดูดดึงดึงดูดนี่เซ็กซี่เลยนะฟูจิโทระ <laughs> ได้พลังแบบแฮนค็อกนี่ไปเหรอไอ้เหี้ยจี้ หน้าแบบลุงดุดุ อ่ะก็เดี๋ยวพี่เร่งคลิปไปแล้วกันนะไร้สาระแล้วล่ะเออก็เอาแบบตรงๆเลยแล้วกันเนาะพี่ขอสรุปตรงนี้เลยนะครับผมคุซันเอามาแทนโทโดตอนช่วงเปิดเกมไม่ได้นะครับแต่คุซันเนี่ยจะมาดีช่วงแบบเหมือนมาช่วยโทโดอ่ะบางทีโทโดมันยังตี แบบหลุดมั่งอะไรมั่งนะคุซันจะช่วยเสริมให้เราแบบไอ้นี่นะแบบบางคนเล่นดูโอใช่ไหมโทโดคนหนึ่งคุซันคนหนึ่งก็ได้เพราะว่าคุซันเนี่ยมันมี damage เนาะเออเมื่อเทียบกับโทโดแล้วมันมี damage มากกว่านะครับ เท่าที่ลองมองนะเพราะเห็นไหมแปดหมื่น แสนแปดเนี่ยเข้าใจใช่ไหมเออเนี่ยพี่ก็เลยคิดว่ามันน่าจะตีแรงกว่าเนาะแต่สถานะในการตีติดไฟไอตัวนี้ไอนี่ตีติดเลือดออกนะเออพี่ก็ยังไม่รู้นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มี damage ชัวร์ๆที่บอกเนาะส่วนตัวนี้มีสองตัวนะครับก็ damage ค่อนข้างแรงนะแต่ส่วนตัวคิดว่า มันยังใช้เงินต้นเกมแพงไปนิดนึงนี่นี่ขนาดแบบหักไปแล้วนะแบบ ใช้นิสัยที่ลดเงินมาครึ่งหนึ่งแล้วนะก็ยัง สามพัน นะมันก็เลยไม่สามารถสแปมเปิดได้แต่ถ้าเอามาเล่น story ตัวนี้ถือว่าดีนะครับผมเราสามารถสแปมแบบ ฟูจิโทระสองตัววางวางขายวางขายอ่ะเออมันมันได้นะคนดูซึ่งเดี๋ยวพี่ลอง test ดิเอาไม่น่า test ได้ละ test ได้ป่าวะ อ่า แล้วก็ขายอ่ะ เพราะว่ามันกด enter วางไม่ได้นี่หว่า ถ้ามันกด enter วางได้นะพี่บอกเลย ก๊อต กด enter แล้ววางอะ วางปุ๊บแล้วก็กดขายวางปุ๊บแล้วกดขาวางปุ๊บกดขาโอ้โหรัวๆอ่ะสุดชื่นเลยนะตัวนี้จะเป็นตัวที่ spam story ได้โกงมากนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่า ไอไอสี่นอเนี่ยมันจะไหวไหมต้องบอกสามนอ แต่สองแต่สองสองสั้น <laughs> ไปเดี๋ยวเราดูนะครับว่าจะรอดหรือจะร่วง